ตัวนี้เป็นแก๊สปิคนิคกระป๋องนะครับ มีกล่องด้วย กล่องนี้เราจะเป็นสีครีมนะครับ แต่ในรูปมันจะเป็นในกล้องมันจะเป็นสีขาวออกครีมอ่อน ด้านในก็จะเป็นเปิดปิดด้าน ปิดไฟ นี่ มันจะเป็นสีเหลืองนะครับ มาดูข้างในนี่ยังไงกันบ้าง เนี่ยตัว งาน กล่องอันนี้เป็นอลูนะครับ อันนี้เป็นโลหะ ที่ระบายความร้อน ด้านล่าง อันนี้ช่องใส่แก๊สนะครับ ตัวนี้จะใส่แก๊สได้ทุกขนาดเลยครับขนาดเล็กขนาดยาวแก๊สกระป๋องนะครับ ด้านใน นี่ แก๊ส ด้านหน้า สวิตช์จะเป็นแบบกดนะครับ กดหมุนนะครับถ้าเกิดหมุนเลยไม่ล็อกต้องกดแล้วก็หมุน ให้ดู กดแล้วหมุนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสตาร์ท จะเป็นสินค้าจริงนะครับ เป็นแบรนด์ เรียกแบรนด์อะไรแบรนด์เกาหลีเหรอแต่ว่าผลิตที่จีนนะครับของผลิตที่จีน Make in China ครับ นี่เป็นโลหะทั้งตัวนะครับ